สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อพ่อแม่แม่
เดี๋ยวจะให้คนใหม่ อันก็ไม่นานคนกลางเดี๋ยวเราจะมาอะไรนะคะ
สวัสดีค่ะตอนนี้ เป็นเวลาบ่ายโมงเอ้ย เป็นเวลาบ่ายโมงค่ะกะ
มีเงินค่ะ
ได้ทำ
ไม่ยี่ค่ะตัวละร้อยเลยเพราะให้ไปคบกันทุกคนแล้วแล้วคุณทำหายคุณจะไม่มีความรับผิดชอบ
ตอนนี้อยู่โดมก็มีการ แจกชุดแจกอะไรเนาะค่ะเพราะว่าแม่เพราะว่ามีแดนมาใหม่เนาะ
ส่วนยูนี่ ผู้ชาย
โอ้ยลังใหม่เว้ย
ผู้ชายสุดหลายมันยิ่งกันบ้าง สุดสั่ง
พี่พี่แดนนกค่ะ
อ่า
ใช้รถหลัง
ผู้ชายได้ยังพี่ลูกเกอร์ส่งต่อพี่เก่งส่งต่อแล้วของ
รถหลังรถหลัง
นั่นไงรถลัง
นุ๊ก ของนุ๊กให้ใคร
ไม่ใช่
รถลังค่ะ
จริงเหรอ
เออ
แบม
โอ้มันมีถุง
แบม รถลังแล้วนั่นน่ะใช่รถลังปะ
นางเอาชุดเอาชุดสปอนเซอร์ออกให้แม่หน่อยหนู
ใช่ไหม
หนู หนู
ใช่ไหม ใช่ไหม
เอาเอาถุงมาเอาชุดสปอนเซอร์ออกแม่
เอาของให้แน่จ้า
โอ้ยหายข้างในพุ่น
ของพี่อยู่นอกสุด
อยู่ใน
อยู่นอก
อยู่ในเบิ่งแล้วเมื่อวาน อันนี้แฮงอยู่ในคักนี่
เอา
ใคร ฉันเอาไว้ข้างนอก
เอาคือเบิ่งแหละคือบ่เอามาให้แล้วก็มาเอาเงินน้ำเฮาคือเป็นหยัง
ฉันหัวจะเอาไว้ข้างนอกเมื่อวานนี่
ผู้ชาย
ถ้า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 ครั้งหน้าเป็นธุระเอามาเลยนะแล้วมาเก็บตังค์เลยนะ
ผู้ชายมาเอาลัง ของมันเยอะ
หาถ่ายคลิป
ผู้ชายผู้ชาย ยายชาก็เล่าได้แล้ว
อันนี้น่าจะเป็นแดนใหม่แล้วค่ะ
อามาผู้ชายมีกี่คนที่มาใหม่ มาผู้ชายกี่คนที่มาใหม่ มีสองเลยนะคะ มีไหมมาไงลูกเต้นซ้ายเต้นนี้ โอเค เต้นซ้ายเออเต้นซ้าย
ทำอะไรกัน สวัสดีค่ะ ไต้เอ๋
สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับเตง
อันนี้คือทำอะไรคุณนก
กำลังมาหาชุดให้น้องๆแดนเซอร์ค่ะ
บาส คุณครูเราขยันมากมาแต่เช้าเลยนะคะ
น้องแก้มต้องเต้นเยอะกว่าเพื่อน
ไม่เช้าค่ะมันบ่ายจะบ่ายสองแล้ว
ฮะ
ทีนี้
อะไรนะ
<laughs> ต้องเต้นเยอะกว่าเพื่อนใช่ไหม
สิลงคลิปเองมาไลฟ์สด
โอเค
เออ
โอเค
โดนตัดไปแล้วหนึ่งเพลง
จำเบอร์ล้างไม่ถูกสีค่ะล้างไม่จำเบอร์อะไร
ฮะ ตัดไม่ให้ร้อง
มาเนี่ย
<laughs> ยา
ร้อย มึงปีนกูไปดีเลย บอยค่ะ
นี่คือแจกชุดแจกอะไรเนาะค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เห็นว่ามื้อนี้สิมีการปรับเปลี่ยน
เอาเอาลงมาเบิดละแมันบ้างอยู่ทั้งรถเอาลงเบิดละแมันบ้าง
แม่แป๋วของเรานะคะ บาส แม่บ้านคุมงานนะ แม่คุมงาน
อุ้ยไม่เจอ เอาอะไร เอาอะไร
สีนี้ไง ไม่ต้องใส่สีเขียวแล้วใส่สีนี้เลย
ฮะ
เออจะไม่ได้เต้น
เมื่อ
ถ่ายคลิปแหม
เดี๋ยวนะ คนเก่าถอยออกไปก่อนนะ คนเก่าถอยออกไปให้เหลือแค่คนจัดชุด อันนั้นหายได้ยังไงหรือว่ามันได้ หายเอาไปก่อน เอาไว้ก่อน
อันนี้เพลงหยังนี่ขายอ้อติ
เอาไว้ก่อน คนที่หายเอาไว้ก่อน เพราะมันต้องมีค่าชำระด้วย เพราะว่าไม่รักษาของตัวเอง ทุกชุดทุกอย่าง
อืมแม่เริ่มแล้วเริ่มจริงจังเริ่ม
เออเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
แม่คุมงานนะคะวันนี้
แดนเซอร์ปกติก็ให้ใส่คนละหนึ่งชุดนะครับ มีแต่คนที่ใส่ให้ปกติ คนละสองชุด
ฮะ
เขาบ่น่าได้เฮ็ดอิหยังอีหลีเดะ
คนปกติก็ใส่
หาอะไรสด
พวกหนูบ่น่าเฮ็ดอิหยังดอกพ่อพ่อแม่
พิมพิมพยา
ตอนเออมี
แม่เลยนะพิม
มีมีมีแม่พญามาใหม่เนาะ เอ้ยบ่แม่นแม่พญา
สวัสดีจ้าแม่พญาจ้า
อันนี้น่ะคือลิง
อันนี้พอปะเนี่ย
ได้อยู่
บ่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 ผ่านบ่ผ่าน <laughs> โอ้ย
เด้เนาะ
<laughs>
เอาลองคือว่าพอนั่นกระโดด
ทำยังไง
เพ่งกันนั่น
ลำเพลินมาแล้วเสียงเจ้าเจ้าของหมอลำเพลินไอ้ของมันแก่แต่ว่าไอ้สิไปแก่มาแล้ว
ที่ปัดคิ้วอันนี้โคตรดีอะ โอ ดี บี โอ ที่ปัดคิ้ว
แล้วแล้วใช้ที่ปัดแก้มอะไรอ่ะหน้าถึงใหญ่ขนาดนั้น
เห็นปะนี่ค่ะ เหมือนว่าจะมีชุดเต้นใหม่ด้วย มั้งนะ ถ้าหนูจำไม่ผิด ใส่แล้วชุดเต้นใหม่บ่น่ามี อันนี้ชุดคลายอ้อค่ะพ่อแม่ อันนั้นชุดโฆษณา อันนี้ชุดผู้ชายเพลงหยังวะ เพลงบักหลาบ่ บ่น่าแม่น เพลงบักหลาครับชุดสีม่วง เอออันนั้นเพลงบ่โสด อันนี้พาราตรีนะคะ อืมกลองยาว สาวตุ้มมื้อนี้ก็บ่น่ามีหยังหลายค่ะพ่อพ่อแม่ หนูก็ตอนแรกเขาก็นัดมาบ่ายโมงแล้วบัดนี้เหมือนว่า มันจะนัดแค่แดนเซอร์ แล้วก็จะมีการ อืม ก็จะมีการเหมือนว่า อ่า แกะท่าใหม่เพิ่ม อ่า ก็มีการปรับเปลี่ยนสคริปต์ใหม่นะคะพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็โชว์วงเนาะ วิโรเน่แหม วิโรเน่ก็เปลี่ยนใหม่ค่ะ วิโรเน่เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนดนตรีใหม่ แล้วก็ก็สิมีการปรับเปลี่ยนโชว์ใหม่พร้อม แต่ถ้า ถ้าช่วง ถ้าช่วงขึ้น กทม. นี่น่าจะเป็นโชว์เก่าอยู่ค่ะพ่อแม่ แต่หากพอช่วงขึ้นไปภาคกลางช่วงเดือนธันวา น่าจะเป็นโชว์ใหม่ทั้งเบิด ไม่ทั้งหมดหรอก ก็จะมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมเนาะ ก็จะมีโชว์ของประพันธ์ปีหลวงค่ะ แล้วก็โชว์คอนเสิร์ตช่วงแรกก็จะมีการปรับเปลี่ยนยังไงนิดหน่อย ก็รอติดตามชมนะคะ เพราะว่าบอกไว้เลยว่า เพลินโชว์ปีนี้มีแต่ชุดสวย ๆ <laughs> แล้วมันเกี่ยวหยังกับโชว์วะ ก็นี่มีโชว์การปรับเปลี่ยนใหม่นั่นล่ะค่ะ เนี่ยค่ะพ่อแม่ แม่พญา เดี๋ยวเราจะหาเวลาไปหาแกนะคะ ตอนนี้แกยังยากกับชุดอยู่ บ่แม่นแม่พญาดอก ตอนแรกเพิ่นมาสมัครเป็นแดนซ์ ตอนแรกเพิ่นมาสมัครเป็นแดนซ์แล้วทีนี้ มันไม่ได้โชว์เสียงนะคะ แล้วโชว์ศักยภาพออกมาป๊าดเต็มที่อีหลี เสียงม่วนแรงแต่หากตอนนั้นหนูบ่ได้ถ่ายเพราะว่าหนูเข้าห้องแล้ว หนูเข้าห้องแล้วนะคะ ก็เลยบ่ได้ถ่าย เราก็
อันนี้จมหยัง
นางก็เว้าอยู่ผู้เดียวเนาะ
เอามามาถือให้เร็ว
บ่ อ๋อ ๆ ถ่ายหน้าปกให้นะ
อ่า สวัสดีจ้า
ถ่ายหน้าปก
ให้เอามือใดถ่าย มือนี้ก็ถือ มือนี้ก็ถือ
เอาปากจุ๊บ
ถ่ายให้แหน่
จักถ่ายได้บ่ได้ อือ มันไหม
ผู้ใดเอ่ย แปดนาทียัง
เจ็ดนาทีครึ่ง
ถ่ายให้หนูด้วยสิถ่ายยัง ถ่ายแล้วเหรอ
ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ก็
มาถ่ายหน้าใหญ่
สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ ก็ฝากพ่อพ่อแม่รอติดตามชมคลิปนะคะ เดี๋ยวสำหรับ แต่หนูยังบ่แน่ใจว่างาน งานมินิคอนเสิร์ตเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยอยู่ปลวกแดงนี่ เห็นว่าเขาสิเดินทางไปมื้ออื่น อาจจะเป็นช่วงตีหนึ่งตีสองนะคะ ช่วงเที่ยงคืนหยังพวกนี้ก็รอติดตามคลิปเด้อพ่อพ่อแม่แม่ มื้ออื่นก็สิเดินทางแล้วเนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ที่เข้ามารับชมด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย